กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวแสนบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแสนก็สิมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ กดติดตาม ไลค์กดแชร์ให้บ่าวแสนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าวแสนก็เปิดช่องใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ช่องเก่าบ่าวแสนก็ บ่าวแสนเข้าไปตรวจสอบเบิ่งว่ามันถูกต้องบ่เนาะ มันก็จั่งใดดอก บ่าวแสนก็เลยเข้าไปตรวจสอบเบิ่ง บ่าวแสนก็ลืมเลยเนาะ เพราะว่าบ่าวแสนตั้งตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วเนาะ บ่าวแสนก็บ่ฮู้จักว่าเฮาตั้งถูกต้องหรือบ่ เพราะว่าเฮาตั้งไว้ตั้งแต่โดนๆ พู้นเนาะ เพราะว่าปีนี้ก็มันเป็นปี 2021 แล้ว เพราะว่ามันก็การเปลี่ยนแปลงของการตั้งช่องมันก็บ่คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวแสนก็ลืมเนาะ ลืมวิธีการตั้ง แต่อันตั้งตั้งแต่ตอนแรกๆ นั่นแหละพี่น้อง บ่าวแสนก็ลืมแล้ว ก็เลยตั้งใหม่พี่น้อง บ่าวแสนก็เลยตั้งช่องใหม่ แต่ว่าถ้าว่าเฮาตั้งแบบตั้งบ่ถูกอะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเปิดสร้างรายได้บ่ได้นะพี่น้อง เฮาตั้งผิด เฮาตั้งบ่ถูกเนาะ บ่าวแสนก็เลยตั้งช่องใหม่เลยเนาะ ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง บ่ได้ไปทางใดดอก บ่าวแสนก็ได้ ตอนนี้ฟ้าฝนก็มืดพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็ได้มืดสีครึ้มเนาะ แต่ว่าหากยังบ่ตกฝนก็ โอ้ รอมาโดนแล้วฝนก็ยังบ่ตกอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ย่างลงมาย้ายงัวเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก มื้อนี้ก็ได้ <laughs> เนาะ บ่าวแสนก็มาย้ายงัวเนาะ นี่จะเป็นไม้ค้อนเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค้อนตอก ค้อนตอกลักงัวเนาะ <laughs> งัวบ่าวแสนก็บ่หลายโตดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้าหกโตงัวกะ นี่พี่น้อง งัว <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวแสนก็สิขอตัวไปย้ายงัวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแสนแหน่เด้อ ฝากช่องใหม่นำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ สบายดี